ดีขึ้นไหมล่ะ ข่าวร้าย ทั้งหมดที่เราทำอยู่เป็นเพียงแค่การซื้อเวลา ผลของสารระงับจะค่อยๆหมดในเวลาไม่นาน คุณพร้อมที่จะไปต่อหรือยัง
ไม่ต้องห่วงฉัน อาร์สรีสำคัญที่สุด
อ่าฮะ ถ้างั้น เราก็รู้อยู่แล้วว่าต้องทำอะไร มาสิ ซานโซพาซ่า เราจะไปช่วยเจ้าหญิงนัสซิเนีย
เดี๋ยวก็บาดเจ็บเอาซะหรอกมา
เพื่อนนั่นหอกของผมนะ เฮ้ย โอเค รู้นะว่ารีบ
เฮีย
เอ๊ะ เชิญก่อนเลยพ่อหนุ่ม
คนสุภาพบุรุษเลย เอาเฮ้ย โอ้
เฮ้ยเอ้ย
โอ้
จับไว้ เอ๊ะ เอ๊ะเอ๊ะ
อ้า โอ้
เอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะ รอบนี้คุณติดหนี้ผมนะ
หลบแล้ว
เฮ้ย
เราเจ้ากันแล้วนะ
อยู่กับคุณทีไรมีเรื่องตลอด ข้างหน้ามัน
เราของเล่นใช่ไหมเนี่ย เบรกแล้ว
เอ๊ะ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  เฮ้ย อ่า
อะไรเนี่ย
เฮ้ย
เอาจริงดิ
เฮ้ย
โดด
โอ้ โอ้ยให้ตายสิ
ลุยส์
ช่วยผมหน่อย เออเออ คราวหน้าช่วยนับสามสองหนึ่งแล้วค่อยโดดนะซานโซ ออกจากหลุมนรกนั้นได้สักที อ๋ออากาศสดชื่นกำลังเรียกหาเรา ถ้าเรายังทำได้ดีแบบนี้ คุณรู้ไหมเราเกือบที่จะเออ
เกือบจะอะไร
เออ เออ
ลุยส์
ไม่ได้เจอกันนานเลยนะไอ้มือใหม่
ผู้พันกอเซอร์ อะไร ทำไม
แค่มาเอาของที่ถูกขโมยไป แล้วก็แวะมาฆ่าหนูสกปรกระหว่างทางด้วย งานง่ายๆแค่นั้น
แอชลีย์ฝีมือคุณ ใช่
โอ้แสนรู้จริง ฉันไม่ได้สอนแก ให้ใช้มีดไวกว่าปืนงั้นเหรอ ไม่เลวเลย พอแค่นี้แหละมือใหม่ นายไม่ได้เปลี่ยนแปลงแม้แต่นิดเดียว น่าผิดหวังซะจริง เฮ้ อืม
สภาพผมเละเทะเลยสินะ ผู้หญิงทั้งโลกต้องเสียใจแน่ๆเลย
ไม่ต้องพูดอย่างนั้นนะ
รับนี่ไป มันเป็นกุญแจเข้าแลบของผม ไปที่นั่น และเอาปรสิตหานี่ออกซะ ช่วยเอ็ดลี่ คุณรู้ไหม ผมทำเรื่องแย่ๆมาทั้งชีวิต แต่ตอนนี้ คุณคิดว่ายังไง ลีออน คนเรามันเปลี่ยนกันได้ใช่ไหม